วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะคะ หลายคนอาจจะได้รับการส่งต่อข้อมูลมาในช่วงเวลานี้ว่า ต่อไปนี้ถ้าหากบ้านไหนติดกล้องวงจรปิดนะคะ ต้องมีป้ายแจ้งให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วย ไม่อย่างนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อันนี้ไม่จริงนะคะ สามารถจะติดได้ ไม่ต้องมีป้ายไปแจ้งเตือนใครด้วย ส่วนกรณีถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ สามารถจะทำได้นะคะ คือเราถ่ายส่วนตัวของเราแล้วก็ไปถ่ายติดคนอื่น ทั้งรูปทั้งคลิปนะคะ เราไม่ได้มีเจตนาร้ายแอบแฝง ไม่ได้ไปทำให้เขาเกิดความเสื่อมเสีย ไม่ได้ไปใช้ในเชิงการค้าการพาณิชย์นะคะ เราสามารถจะถ่ายได้ แล้วก็โพสต์ลงโลกโซเชียลมีเดียได้เช่นเดียวกัน ให้ดูเจตนาเป็นสำคัญนะคะ และในกรณีของ การต้องได้รับคำยินยอมนะคะ จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ก่อนที่จะนำเอาไปใช้นะคะ ในกรณีที่เราดำเนินการตามสัญญากฎหมายให้อำนาจเอาไว้ใช้ประโยชน์นะคะ เพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติ ประโยชน์สาธารณะ ปกป้องผลประโยชน์หรือว่าสิทธิของตนเอง ใช้เพื่อรักษาชีวิตร่างกายส่วนบุคคล เราสามารถที่จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้ได้นะคะ อย่างที่บอกเลยย้ำกันอยู่เสมอดูที่เจตนาเป็นสำคัญนะคะ ที่มีการส่งต่อข้อมูลกันมาแบบผิดๆอย่าไปเชื่อนะคะ เพราะว่า ในเรื่องจริงก็เป็นไปตามที่เราเอามาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะสำหรับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ค่ะ